สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรนวัตกรรมครับกับผมนันทวัฒน์กิ่งนอก สำหรับรายการของเราก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการเกษตรนะครับเพื่อที่จะให้เกษตรกรนั้นนำไปต่อยอดแล้วก็ปรับปรุงกับการทำอาชีพการเกษตรและให้กับผู้ที่สนใจนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงข้าวเชื่อได้ว่าคุณผู้ชมนั้นรู้จักแล้วก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีเพราะว่าข้าวก็ถือว่าเป็นอาหารหลักที่อยู่คู่กับคนไทยมาหลายยุคหลายสมัยแล้วก็ปัจจุบันยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้เข้าประเทศเป็นจำนวนมากนะครับโดยพื้นที่ในประเทศไทยนะครับหกสิบหกล้านไร่เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ใช้สำหรับการเพาะปลูกแล้วก็ห้าสิบเจ็ดล้านไร่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ใช้สำหรับการเพาะปลูกข้าวเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับโดย หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้สำหรับการบริโภคภายในประเทศส่วนที่เหลืออีก สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจก็ใช้สำหรับการส่งออกนั่นเองนะครับและแน่นอนว่านวัตกรรมที่เราพามาทำความรู้จักในวันนี้ก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของข้าวนี่แหละครับเป็นนวัตกรรมเครื่องสีข้าวแบบชุมชนและบุคคลที่จะพาเราไปทำความรู้จักนะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเกษตรกลวิธานนะครับคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และท่านยังเป็นผู้อำนวยการทะเบียนประมวลผลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อีกด้วยนะครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศักดาอินทรวิชัยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
นี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงก่อนอื่นถามอาจารย์ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าแนวความคิดริเริ่มนะครับที่อาจารย์คิดที่จะประดิษฐ์นวัตกรรมเครื่องสีข้าวแบบชุมชนอาจารย์มีแนวความคิดเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ในเรื่องของเครื่องสีข้าวชุมชนนี้เนี่ย ถ้าเรา มองย้อนกลับนิดนึงกับหลักการแปรรูปข้าวเปลือกหรือการสีข้าวเนี่ย
ครับ
นะครับ นั่นคือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเนี่ย จะไม่ได้เป็นเจ้าของโรงสี
อื
นะครับ
ม
นั่นคือหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยเกษตรกรเนี่ยครับจะต้องนำข้าวเปลือกแห้งนะครับ
ครับ
ไปยังโรงสี
ครับ
เพื่อทำการแปรรูป
อืม
และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะรับข้าวขาวหรือสิ่งต่างๆที่เป็นข้อตกลงเนี่ยกลับมาบริโภค
ครับ
นั่นหมายถึงว่าถ้าเราดูจุดตรงนี้แล้วเนี่ยยิ่งเกษตรกรรายย่อยเนี่ยอยู่ห่างไกลจากโรงสี
ครับ
หรือโรงแปรรูปเนี่ยก็จะทำให้มีต้นทุนค่าใช้จ่าย ในการเคลื่อนย้ายข้าวเปลือกแล้วก็ขนเอาข้าวขาวกลับมายังบ้านพักซึ่งก็เป็นต้นทุนเพิ่มขึ้นอีก
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีการวิจัยหรือการพัฒนาใด เราคิดกันง่ายๆว่าเป็นไปได้หรือไม่ ที่แทนที่จะให้เกษตรกรเนี่ยครับขนข้าวเปลือกไปยังโรงสี
ครับ
เราก็ไปเคลื่อนย้ายโรงสีเข้าหา
อืม
เกษตรกรเลย
เพื่อลดต้นทุนลง
นั่นคือ ครับแล้วก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรรายย่อยผู้ปลูกข้าวของเรา
ครับ ครับ
นั่นคือเป็นจุดแนวคิด นะครับก็เลยทำวิจัยพัฒนาโดยมาตลอดใน สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะครับก็เริ่มจากโจทย์ว่าเราจะทำการเคลื่อนย้ายโรงสี
ครับ
จากที่ตั้งปัจจุบันเนี่ยเข้ามาหาเกษตรกรตรงไหนบ้างแล้วก็มีโจทย์คิดว่าก็น่าจะไปทุกได้ทุกสถานที่ที่มีการ
ครับ อืม ครับ
ทำนามีการปลูกข้าวนั่นคือโจทย์แรกของการวิจัยพัฒนาแล้วเราก็พัฒนากันมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน
อืม ทีนี้ครับอาจารย์ในท้องตลาดก็ถือว่ามีเครื่องสีข้าวเป็นจำนวนมากอาจารย์มองตรงนี้ยังไงบ้างครับ
การสีข้าวเปลือกเนี่ย
ครับ
มันมีมานานแล้ว
ครับ
นะครับและเทคโนโลยีเนี่ยก็ก็ได้รับการยอมรับแล้วก็ทำกันมาโดยตลอด
ครับ
แต่สิ่งจุดหนึ่งนอกเหนือจากจุดจุดจุดประกายความคิดของเราในการเคลื่อนย้ายโรงสีเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็มีจุดอื่นๆอีกที่ที่เราคิดว่าน่าจะเป็นการวิจัยและพัฒนาเชิงวิชาการแล้วนำผลงานนั้นไปสู่เกษตรกร
อื ม ครับ
น่าจะเป็นโรงสีที่มองปุ๊บเนี่ยอยากเป็นเจ้าของ
ครับ
มีความรู้สึกว่าอันเนี้ยเทคโนโลยีไม่ยากใช้งานได้
ครับ
นะครับดูแลรักษาง่ายนะครับ
อืม
รุ่นแรกเนี่ยเราก็ดีไซน์เลยครับว่าต้องเป็นเครื่องสีข้าวแบบ see through
See through
อ่าคือนั่นหมายถึงว่าเกษตรกรเนี่ยยืนอยู่หน้าเครื่องเนี่ยสามารถมองเห็นการทำงานในทุกขั้นตอน
ครับ อ๋อ เหมือนคล้ายๆเป็นโปร่งใส
โปร่งใสเพราะฉะนั้นพอเกษตรกรเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
ครับ
จุด อ่อนอันหนึ่งของการกระบวนการสีข้าวก็คือการปรับแต่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นพอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเกษตรกรมองเห็นการทำงานที่ที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ยก็สามารถจะเรียนรู้การปรับแต่งโดยตนเอง ใช่ไหมว่าจะได้คุณภาพหักมากหักน้อยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดอันที่เราสร้างความแตกต่างขึ้นมา
อืม อืมครับ ครับ
ในการพัฒนาเครื่องสีข้าวขนาดเล็กตรงนี้นะครับเราก็พบว่าเมื่อถึงแม้ว่ามีเครื่องสีข้าวเนี่ยออกไปใช้ตามเกษตรกรรายย่อยแล้วเนี่ย
อืม ครับ
การดูแลรักษา การหาอะไหล่เนี่ยจะเป็นปัญหานะครับ
ครับ
จุดอันนึงของโครงการก็คือพยายามคิดที่ให้เกษตรกรเนี่ย หาอะไหล่ทดแทนได้ง่าย
ทีนี้ถามอาจารย์ถึงประโยชน์ของนวัตกรรมเครื่องสีข้าวแบบชุมชนแล้วกันว่ามีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ทางโครงการเนี่ยก็ได้รับนโยบายจากทางมหาวิทยาลัยนะครับโดยท่านอธิการบดีเนี่ยนะครับก็มอบมาว่าเป็นโจทย์ว่าหากมีเครื่องสีข้าวให้กับชุมชนนะครับเอ่ออะไรครับสามารถถนอมคุณภาพ
ครับ
ข้าวได้มากที่สุดเทียบกับเครื่องที่มีอยู่ในท้องตลาด
ครับ อืม
ก็ลองสร้างพัฒนาโจทย์วิจัยดู
ครับ
นะครับการเกิดเครื่องสีข้าวชุมชนเนี่ยก็เป็นเออเออเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย มีชนมายุครบ
อืม
แปด สี่พรรษา
พรรษาครับ
ก็เลยนำเสนอโครงการเนี่ยไปผนวกอยู่ในโครงการเกษตรศาสตร์เทิดพระเกียรติแปดสิบสี่พรรษามหาราชา
ครับ
จึงเป็นตัวเลขของ เครื่องสีข้าวชุมชนหนึ่งร้อยยี่สิบ
ครับ
เพราะโครงการเป้าหมายที่รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยนั้นให้เราผลิต หนึ่งร้อยยี่สิบ เครื่องนะครับมอบผ่านชุมชนมอบให้กับทางมูลที่พระดาบสไปนะครับนั่นนั่นคือต้นเกิดของตัวโครงการแล้วก็พัฒนามาจนถึงปัจจุบันซึ่งเราก็มอบเข้าสู่พระดาบสมอบให้กับชุมชนไปมากกว่าห้าสิบเครื่องแล้ว
ครับ อืม ครับ ครับ หลังจากนี้อาจารย์มองว่าจะนำไปต่อยอดเป็นนวัตกรรมที่ที่มีความทันสมัยหรือว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือว่าต่อยอดเป็นตัวอื่นไหมครับ
ข้าวเปลือกเองเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกัน ตามลักษณะกายภาพ
อืม
แล้วก็ทางทางฐานที่ปลูก
การเพาะปลูก
ยก
ครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆระหว่าง ข้าวหอมมะลิ นะครับ กับที่เราชอบรับทานกันเป็นแฟชั่น <laughs> ก็คือที่เราเรียกข้าวญี่ปุ่น
อ๋อ ครับ
มันจะเป็นข้าวเม็ดป้อม กับข้าวหอมมะลิไทยเนี่ยเป็นข้าวเม็ดยาว
ครับ
ซึ่งลักษณะกายภาพก็จะแตกต่างกันนั่นอันอันหนึ่งและอีกอันหนึ่งก็จะมีตัวข้าวเปลือกเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเอ่อ
ครับ
เป็นลักษณะประจำพันธุ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วก็เป็นตัวสินค้าที่เราบอกว่าเป็นสินค้าตามสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือสินค้า จี ไอ เนี่ยนะครับ เช่นข้าวสังหยดพัทลุงเนี่ย นะครับซึ่งก็จะมีลักษณะแตกต่างไปอีกอันนี้เม็ดเล็กที่สุดเลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการพัฒนาเครื่องสีข้าวหรือนวัตกรรมต่อยอดของเครื่องเล็กของเราเนี่ยจะต้องคำนึงถึงลักษณะที่แตกต่างกันกายภาพของเมล็ดข้าวเปลือกทั้งสามลักษณะที่กล่าวมา
ครับ
นั่นคือว่าข้าวเมล็ดป้อม
ครับ
ข้าวเมล็ดยาวแล้วข้าวข้าวเมล็ดลีบเช่นข้าวไม่ใช่เมล็ดลีบครับเมล็ดเล็กเช่นข้าวสังหยด
ครับ อืม ครับ
การทำงานเนี่ยหรือว่าการจะเอาประสิทธิภาพคุณภาพของเมล็ดข้าวหลังจากการแปรรูปจริงๆแล้วเนี่ย การออกแบบพัฒนาต้องคำนึงถึงลักษณะแตกต่างเชิงกายภาพของเมล็ดพันธุ์ต่างๆเหล่านี้ และบังเอิญเครื่องของเราเนี่ยก็ใช้หลักวิชาการตรงนี้ประยุกต์เข้าไปเป็นการต่อยอดมาโดยตลอด
ครับ อืมครับ
นะครับนั่นอันที่หนึ่ง อันที่สองถามว่านวัตกรรมในอนาคต จะเกิดขึ้นอย่างไร
ครับ
จากเครื่องนี้แล้วเนี่ยเราก็อุตส่าห์ย่อโรงสีใหญ่มาเป็นโรงสีขนาดปัจจุบันนะครับ
ชุมชนอะฮะ
เราก็บอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย มันมันเพราะว่ามันจะมีข้อจำกัดอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่าเราต้องยอมรับว่าเครื่องสีข้าวชุมชนของเราที่พัฒนาเนี่ย
ครับ
ประสิทธิภาพเนี่ยคงสู้โรงสีใหญ่ไม่ได้นะครับเพราะกระบวนการของโรงสีใหญ่เนี่ยการทำงานแต่ละขั้นตอนเนี่ย
ครับ
จะมีเครื่องจักรแยก
แยก แยก
นะครับเครื่องแยกตั้งแต่การกระเทาะแกลบ
ครับ
การขัดขาวการคัดแยกการบรรจุภัณฑ์นะครับ
ครับ ครับ
แต่เครื่องขนาดเล็กของเราเนี่ยอันนึงก็คือเหมือนเครื่องคนอื่นก็ทั่วไปคือเบ็ดเสร็จอยู่ในเครื่องเดียว
เครื่องเดียวกันครับ
นะใส่ข้าวเปลือกไปข้าวขาวออกเลย
อืม
นะครับถ้าจะเป็นนวัตกรรมต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะไอสิ่งต่างๆที่เราพัฒนาขึ้นมาเช่นอุปกรณ์คัดแยกอุปกรณ์ต่างๆที่ที่ที่ติดมาพร้อมกับตรงนี้เลยเนี่ย มีโอกาสที่พัฒนาอะไรต่างๆไหมเราก็บอกว่าทำได้แรกเริ่มเราเลยเนี่ย เราเคยออกแบบเป็นตุ๊กๆสีข้าว
ครับ
นะครับแล้วก็มาเป็นเครื่องสีข้าวชุมชนนะครับตอนนี้ถ้าย้อนกลับไปเอาเครื่องสีข้าวชุมชนกับตุ๊กๆหรือรถ
ครับ
บรรทุกเล็กๆเนี่ยติดตั้งอีควิปหมดเลย ทุกอย่างอยู่บนนั้น ซึ่งโครงการดำเนินการอยู่นะออพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ขับเคลื่อนไปเลยครับคล้ายกับโรงสีใหญ่ทุกประการเพราะฉะนั้นคุณภาพก็จะใกล้เคียงกันแต่ว่าเราต้องหาสเปซหาพื้นที่ให้อุปกรณ์พิเศษต่างๆเราเนี่ยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงด้วย
แล้วก็ อืมอ๋อครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นนวัตกรรมอันหนึ่งก็คือการการควบคุมพื้นที่ให้ให้เล็กกว่าโรงสีใหญ่
ครับ
แต่ก็ยังสามารถที่จะขับเคลื่อนลงไปในกับเกษตร รายย่อยได้นะครับ
ครับ ครับ อาจารย์ครับก่อนที่เราจะไปดูการสาธิตการทำงานเนี่ย ให้อาจารย์พูดถึงผู้ที่สนใจที่กำลังดูรายการของเราอยู่ในตอนนี้นะครับ อยากจะเข้ามาเรียนรู้วิธีการทำงาน วิธีการผลิต อาจารย์แนะนำยังไงบ้างครับ
ทางโครงการ ก็ยินดีเลยนะครับที่จะถ่ายทอดความรู้ทางนี้นะครับ
ครับ
ทั้งกระบวนการ แปรรูปข้าวเปลือกนะครับทั้งการจัดทำเครื่องสีข้าวผู้ผลิตผู้ผลิตเนี่ย
ครับ
เดินเข้ามาแลกเปลี่ยน ความรู้กับเราได้เลยนะครับวันนี้
ครับ ครับ
เราก็มีทั้งตัวต้นแบบทั้งอะไรเนี่ย รองรับการสาธิต
ครับ
นะครับ ก็ก็อยากเรียนทางรายการอยากเรียนผู้ชมนิดหนึ่งว่าขณะนี้เราเราก็มีโครงการนะครับที่จะไปสร้างอาชีพ ที่เราเรียกว่าบรรจุข้าวถุงจำหน่าย
ครับ
นะครับโดยใช้เครื่องสีข้าวเราไปเนี่ยไปสาธิตยังชุมชน
ครับ
นะครับก็ติดต่อเราเข้ามาเรายินดีเสมอครับผม
ครับ ก็เกษตรกรที่ชมอยู่นะครับ จะมาเป็นหมู่คณะก็ยินดีนะครับอาจารย์ด้วยความยินดีนะครับ
ด้วยความยินดีเลยครับผมครับ
ก็สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ที่อยู่ที่ขึ้นให้ทางหน้าจอณขณะนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาไปดูการทำงานของนวัตกรรมเครื่องสีข้าวแบบชุมชนกันนะครับ ว่าจะมีหน้าตาแล้วก็หลักการทำงานในการทำงานอย่างไรนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ประจำภาควิชาเกษตรกลวิธาน คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ และท่านยังเป็นผู้อำนวยการทะเบียนประมวลผลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ รองศาสตราจารย์ดรศักดาอินทรวิชัยขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับด้วยความยินดีครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมารับชมรายการของเรากันต่อครับ
อืม
อืมอะไร
ท็อปเคยสงสัยไหมว่ามะขามเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้าง
เคยเห็นสปาเขาเอาเนื้อไปขัดผิวให้ขาวอ่ะ
นี่เขาบอกว่าเม็ดมะขามเนี่ยเขาไปสกัดเพื่อเพิ่มมูลค่าได้
เพิ่มมูลค่า
ใช่
ทำไงอ่ะอยากรู้อ่ะเออทำได้ไงอ่ะ
อ่าอ่านี่ไงเดี๋ยวนะมาลองดูกัน
จุดเริ่มต้นของการทำงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันเริ่มจากการที่ดิฉันทำงานทางด้านโพลีแซคคารายด์มาเป็นเวลาร่วมเกือบยี่สิบปีค่ะจนกระทั่งดิฉันได้ค้นคว้าข้อมูลและพบว่าในเมล็ดมะขามเนี่ยมีโพลีแซคคารายด์ตัวหนึ่งเป็นสารที่มีประโยชน์อย่างยิ่งมีคุณสมบัติพิเศษหลายๆอย่าง เมื่อเราทำการสกัด ไอ้โพลีแซคคารายด์ตัวนี้นะคะออกมาจากเมล็ดมะขามแล้วเนี่ยเราก็จะทำให้มันกลายเป็นผลิตภัณฑ์ในเชิงที่เราเรียกว่า intermediate product คือ product ตัวกลางเหมือนกับทำเป็นผงแป้ง นะคะเป็นผงโพลีแซคคารายด์ตัวนี้ไว้ แล้วก็หลังจากนั้นแล้วเรานำผงเนี่ยไปพัฒนาใช้ในรูปแบบอื่นๆได้ สำหรับประโยชน์ของงานวิจัยชิ้นนี้นะคะเราทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการเก็บเมล็ดมะขามมาขายคือเราได้สามารถนำ ของที่มีประโยชน์ออกมาจากเมล็ดมะขามแล้วก็นำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีราคาเพิ่มขึ้น
อย่างนี้ชาวสวนเขาก็สบายแล้ว ยิ้มแป้นเลยโอ้โห
ใช่แล้ว แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ ทราบไหมคะว่านักวิจัยเนี่ยใช้ส่วนใดของมะขามมาสร้างมูลค่าเพิ่ม
ใช่แล้วครับ ใครทราบคำตอบแล้วนะครับ ส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลย เรามีของรางวัลมอบให้จากสวกด้วยครับ
เอ๊ะ แล้วเราจะทำอะไรกับมะขามดีนะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองครับของรายการเกษตรนวัตกรรมนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าช่วงนี้เราจะมาดูหน้าตาแล้วก็หลักการทำงานของเจ้านวัตกรรมเครื่องสีข้าวแบบชุมชนนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กับเครื่องสีข้าวแบบชุมชนแล้วก็อาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับอาจารย์ปิยพงศ์ศรีวงราชนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายถึงโครงสร้างของเจ้าเครื่องเครื่องนี้นะครับว่าประกอบด้วย โครงสร้างทั้งหมดกี่ส่วนอะไรยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับก็เครื่องสีข้าวกล้องอ่าระดับชุมชนเครื่องนี้นะครับ
ครับ
เครื่องเนี่ยนะครับปกติแล้วโดยทั่วอ่าเครื่องนี้ที่เราออกแบบไว้ก็จะมีด้วยกันอยู่ประมาณหกขั้นตอนด้วยกันนะครับ ก็เหมือน
หกขั้นตอนครับ
ครับหกขั้นตอนครับ เริ่มเริ่มจากขั้นแรกเลยก็คือในส่วนของชุดทำความสะอาดข้าวเปลือก
ครับ
นะครับ
ส่วนนี้
ครับชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกเนื่องจากว่าข้าวเปลือกที่ที่อ่าได้จากการเก็บเกี่ยวแล้วก็มาตากบนลานเนี่ยจะมีพวกอ่าลักษณะของเมล็ดวัชพืชนะครับพวกฝุ่นพวกหินต้องทำอ่าทำการกำจัดออกไปนะครับ
ครับ
เพราะว่าจะเพราะมีผลต่อระบบการทำงานนะครับ
อืม
อันนี้ก็ทำความสะอาดข้าวเปลือกเสร็จแล้วก็ไปสู่ระบบที่สองก็คือระบบ ขนถ่ายลำเลียง
ขนถ่าย
นะครับ เป็นลักษณะการลำเลียงแบบกระเพาะลำเลียงนะครับ
อ่า ครับ
เพื่อลำเลียงข้าวเปลือกเนี่ยขึ้นสู่ด้านบน
ครับ
ครับ
ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนแรกเราก็จะกรองไอ้เจ้าสิ่งแปลกปลอมหรือว่าสิ่งที่อาจจะไม่สะอาดเป็นสิ่งสกปรก
ครับ
นะครับให้สะอาดระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็จะขนถ่ายขึ้นมาแล้วก็จะมาเข้าสู่ส่วนนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมต่อไปนะครับ
ครับ
ส่วนต่อไปก็คือส่วนที่สามนะครับ ส่วนที่สามเนี่ยจะเป็นลักษณะของชุดกระเทาะนะครับ ชุดกระเทาะ
อืม
ของเราเนี่ยจะเป็นลูกยางสองลูกนะครับ
ตรงนี้ลูกยางใช่ไหมครับอาจารย์ครับสองลูก
ครับ ครับ ชุดกระเทาะเนี่ยมีหน้าที่ก็คือทำการกระเทาะข้าวเปลือกนะครับให้ได้ข้าวกล้องกับแกบออกมา
ครับ ครับ
แยกออกจากกันนะครับหลักการทำงานก็อาศัยว่าความเร็วแตกต่างกันของสองลูกยางเนี่ยทำให้พอเกิดความแตกต่างของความเร็วของสองลูกยางเนี่ยจะเกิดการเฉือนเมล็ดข้าวเปลือกทำให้เปลือกนี่หลุดออกก็ได้เป็นข้าวกล้องออกมานะครับต่อไปส่วนที่สี่ก็คือส่วนที่เป็นลักษณะของอุปกรณ์ดูดแกบนะครับอุปกรณ์ดูดแกบเนี่ยนะครับมันจะมีตัวดูดนะครับเป็นพัดลมดูดอยู่ด้านหลังนะครับพอดูดแกบปุ๊บนะครับแกบก็จะถูกดึงไปที่กรวยดูดแกบด้านหลังนะครับเราก็จะมีแกบเราก็จะได้แกบก็จะถูกใส่ถุงกระสอบที่เราเตรียมไว้อันนี้พอแกบถูกดูดไปแล้วก็จะได้ข้าวกล้องอย่างเดียวแล้วครับ
อืม ครับ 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 อ๋อ ครับ ครับ
พอข้าวกล้องเนี่ยก็จะไปสู่ส่วนต่อไปก็คือเป็นส่วนห้องขัดขาวนะครับห้องขัดขาวที่เราได้ทำการออกแบบเนี่ยก็คือสามารถที่จะทำให้เป็นข้าวกล้องก็ได้หรือจะเป็นข้าวซ้อมมือก็ได้หรือจะออกมาเป็น
อืม
ลักษณะของข้าวขาวก็ได้นะครับเราสามารถปรับระดับความ
ครับ
หนักเบาในการขัดได้นะครับ
ครับ
ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนที่หกตรงนี้นะครับ
ส่วนที่หก
เป็นเป็นในส่วนของอุปกรณ์นะครับคัดแยกขนาดมันจะมีเมล็ดข้าวที่ขนาดต่างๆกันนะครับขนาดต่างๆกันก็ต้องมาผ่านตัว คัดแยกขนาดนะครับในการคัดแยกขนาดเนี่ย
ครับ
นะครับจะสามารถแยกออกมาได้สี่ส่วนในที่นี้นะครับ
สี่ส่วน
ก็จะเป็นข้าว
อ๋อ
อันแรกเลยด้านบนเนี่ยก็คือลักษณะของข้าวเมล็ดเต็มนะครับ
ที่ เม็ดใหญ่ที่สุดใช่ไหมครับ
อ่า ครับข้าวเต็มเมล็ดนะครับส่วนที่สองก็จะเป็นต้นข้าวนะครับต้นข้าวส่วนที่สามก็จะเป็นลักษณะของปลาย
ครับ ครับ
นะครับปลายและอีกส่วนหนึ่งที่ได้ก็จะเป็นลำละเอียดตรงนี้นะครับ
อยู่ตรงนี้ด้านล่างของเครื่อง
ครับส่วนลำหยาบจะอยู่ด้านหลังตรงนู้นนะครับลำหยาบจะอยู่ข้างหลังตรงนู้นนะครับทั้งหกหลักการเนี่ย
อ๋อ
มีต้นกำลังนะครับหรือว่าตัวกำเนิดนะครับให้เกิดให้เครื่องทำงานนี่ก็คือมอเตอร์ไฟฟ้า
ครับ
ขนาดสามแรงสามแรงม้านะครับหนึ่งเฟสไฟบ้านนะครับก็สามารถที่จะขับระบบได้อย่างง่ายดายเลยครับไม่มีปัญหาอะไรเลย
ตรงนี้ทำงานต่อเนื่องได้ตลอดทั้งวันไหมครับอาจารย์
ก็ปกติแล้วถ้าถ้ามอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเนื่องจากว่าพอทำงานไปสักระยะหนึ่งนะครับอาจจะสองชั่วโมงเนี่ยมันจะเกิดความร้อนมากประสิทธิภาพในการทำงานของมอเตอร์ก็จะต่ำลงนะครับเราก็ต้องควรจะพักประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อให้
อืม
มอเตอร์เนี่ยเย็นตัวลงบ้างนะครับจะได้ทำงานได้ปกติมากขึ้น
ครับ เดี๋ยวเรามาดูการสาธิตเลยแล้วกันว่าเขาทำงานขั้นตอนยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ
เปิดตรงนี้นะครับ
ตรงนี้ก็ปุ่มเปิดนะครับ
อ่า นี่ก็ เครื่องก็ทำงานนะฮะ ก็จะมีเสียง เสียงไม่ดังมากนะอาจารย์
ครับ
ขอบคุณครับ นี่ก็เป็นข้าวเปลือกนะฮะ แล้วเราก็ใส่ตรงนี้จุดแรก
ครับ
จริงๆใส่ได้เต็มเลยใช่ไหมครับ
ครับก็ใส่ให้พยายามใส่ให้เต็มที่สุดนะครับ
แล้วก็เปิดตรงนี้
ครับ
ครับ อ๋อ พอเปิดปุ๊บข้าวก็จะลงมาส่วนที่สอง
ครับครับแต่อันนี้เปิดมากไปหน่อยจะเบา
ครับ อ๋อ
ครับเพราะว่า
เปิดเปิดให้พอดีใช่ไหมครับ
ครับเปิดให้พอดีเพราะว่าถ้าเราเปิดตรงนี้มากไปเนี่ยบางทีกระเพาะมันตักไม่ทันมันจะทำให้ข้าวตรงนี้ล้นลงมา
เราก็จะไปเป็นขั้นตอนตามที่เราอธิบายไว้จากนี่แล้วก็จะขึ้นมานี่นะครับ
ครับ ครับ ครับผมก็จากตรงนี้ก็ทำความสะอาดข้าวเปลือกก่อน
ครับ
นะครับจากนั้นก็ข้าวเปลือกที่สะอาดแล้วนะครับสิ่งที่ได้ตรงนี้ก็เป็นพวกฟางข้าวนะครับพวกเศษวัชพืชแล้วก็พวกหินต่างๆฝุ่นละอองนะครับก็จะได้ข้าวเปลือกที่สะอาดนะครับข้าวเปลือกที่สะอาดก็ถูกลำเลียงขึ้นมาบนนี้เก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ให้เต็มก่อนตรงนี้ให้เต็มก่อนสักนิดหนึ่งนะครับจากนั้นพอเราจะเริ่มทำการสีเนี่ยเราก็เปิดประตูตัวนี้นะครับมันจะมีประตูเปิดอยู่นะครับเราก็ดึง
ครับ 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 เหมือนเหมือนเหมือนจุดตรงนี้อ่า
ครับเป็นลิ้นชักตรงนี้ครับเปิดมา
ก็ดึง
ปึ๊บเปิดออกมาข้าวเนี่ยก็จะไหลลงมา
เปิดได้เลยไหมครับ
อ่าเปิดได้เลยครับ
ดึงใช่ไหมครับ
ดึงนิดนึงครับ ตอนนี้มากไปครับ
อ๋อนิดเดียวใช่ไหมครับนิดเดียว
ครับ มากไป พอเราเปิดปุ๊บนะครับตอนนี้เราก็ต้องมาปรับลูกยางนะครับตรงนี้คือชุดปรับลูกยาง
ครับ
ปรับลูกยางเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้เหมาะสมนะครับการกระเทาะเนี่ยเหมาะสมกับเมล็ดข้าวเปลือกที่เราต้องการจะสีนะครับเพราะว่าเมล็ดข้าวเนี่ยแต่ละพันธุ์เนี่ยขนาดของความหนาของเมล็ดข้าวเนี่ยไม่เท่ากันนะครับแล้วก็มาปรับตรงนี้เอานะครับการปรับเนี่ยก็ต้องให้ตามหลักการแล้วก็คือต้องให้ระยะห่างระหว่างลูกยางสองลูกเนี่ยห่างกัน
เราจะดูตรงนี้
ครับ
ครับ
ประมาณ ครึ่งเมล็ดข้าว นะครับข้าวเปลือกนะ
ครึ่งเมล็ด เมล็ดข้าวเปลือกที่ยังไม่ได้ใส่
ครับผม
ก็คือครึ่งหนึ่ง
ครับผมประมาณศูนย์จุดห้า
ใช่ไหม
มิลลิเมตร
ถ้ามันปรับน้อยไปหรือมากไปมันเราดูยังไงครับ
ก็ก็ดูจากผลที่ได้จากการกระเทาะมานะครับถ้า
อ๋อ
ถ้าเราปรับให้มันห่างไปการกระเทาะก็จะไม่ดีก็คือจะมีกากหรือข้าวเปลือกออกมาเยอะ
ออกมาเยอะ
ครับแต่ถ้าเราปรับพอดีปุ๊บมันจะเกลี้ยงครับ
แต่ถ้าปรับมากไปล่ะครับ
ปรับมากไปลูกยางมันจะร้อนแล้วมันจะเกิดการไหม้
เพราะว่ามันเสียดสี
เกิดการไหม้ของลูกยางก็จะมีกลิ่นแล้วลูกยางก็จะสึกหรอเร็วนะครับตรงนี้ก็อาจจะทำให้การกระเทาะเนี่ยเสียสมดุลไปเลยกระเทาะไม่ได้เลยถ้าเราบีบลูกยางมากจนเกินไป
ครับ อ๋อ อ๋ออ๋อครับ
ครับคราวนี้ลูกยางเนี่ย ปกติแล้วหลักการก็คือสองลูกนี้นะครับความเร็วในการหมุนเนี่ยจะไม่เท่ากันก็คือจะมีลูกหนึ่งเร็วกว่าอีกลูกหนึ่งประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เท่าที่ดูก็คือด้านด้านนี้จะเร็วกว่า
ใช่ครับด้านทางด้าน
ด้านซ้าย
ครับด้านซ้ายจะเร็วกว่า
ด้านซ้ายของเราจะเร็วกว่าแล้วก็ด้านขวาจะช้ากว่าทำไมครับอาจารย์
ครับ ครับผม ถ้าลูกยางสองลูกเนี่ยหมุนด้วยความเร็วพร้อมกันเนี่ยมันจะทำให้ข้าวเปลือกเนี่ยไม่ถูกการกระเทาะนะครับเพราะว่ามันไม่เกิดแรงเฉือนที่ผิวเนื่องจากความเร็วทั้งสองด้านไม่เท่ากันมันจะเกิดการเฉือนของเมล็ดข้าวเปลือกแก่มันก็จะถูก
อ๋อ
กระเทาะออกมา
คือถ้ามันเท่ากันมันอาจจะไม่เฉือน
ครับมันจะไม่เฉือนมันจะมันจะเป็นการส่งผลักกันไป
ครับ ใช่ใช่มันจะผลักลงไปทีนี้พอมันไม่เท่ากันมันจะมันจะตัด
ครับมันจะมีการเฉือนพึดอย่างนี้ครับ
ครับ
วันนี้ปุ๊บพอได้ข้าวกล้องกับแกบออกมานะครับได้ข้าวกล้องข้าวกล้องเนี่ยเนื่องจากมีน้ำหนักมากกว่ามันก็จะไหลลงไปถูกดูด
ครับ
ตัวห้องขัดขาตัวนี้
ครับ
ครับแกบ นะครับก็จะถูกดูดด้วยพัดลมดูดอากาศไปออกทางกรวยดูดอากาศด้านหลัง
อ๋อ เพราะว่ามันเบา
เบากว่าเนื่องจากว่าครับเนื่องจากว่าน้ำหนักแกบเบากว่านะครับก็จะถูกดูดออกไปนะครับก็จะเอาแกบไปเป็น
ก็จะไปออกด้านหลัง ครับ
by-product ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นทางด้านการเกษตรต่อไป
ครับ
นะครับข้าวเปลือกที่ได้อ่าข้าวกล้องที่ได้ก็จะส่งห้องขัดขาวนะครับห้องขัดขาวตัวนี้นะครับปกติแล้วจะมีลูกตุ้ม ถ่วงน้ำหนักไว้อยู่นะครับถ้าเราต้องการข้าว ต้องการข้าวกล้องนะครับเราก็เอาลูกตุ้มออกก็จะได้เป็นข้าวกล้องออกมา
ครับ
แต่ถ้าเราต้องการข้าว
อ๋อ
เป็นข้าวซ้อมมือก็คือมีการขัดขัดนิดนึงนะครับ
เอาที่ ขัดขัดมากขึ้นอ๋อ
ขัดขัดมากขึ้นนะครับ ถ้าใส่ลูกตุ้มเข้าไปก็จะมีการขัดพอขัดปุ๊บก็จะได้ลำออกมา
ครับ ครับ
ลำก็จะออกทางด้านหลังของตัวเครื่องนะครับสิ่งที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นติดมาก็คือจะเป็นข้าวนะครับกากข้าวเต็มเมล็ดนะครับกับต้นข้าวนะครับต้นข้าวเต็มเมล็ดก็คือข้าวที่
ครับ
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือเต็มเมล็ดนะครับต้นข้าวคืออาจจะมีหักบ้างบางส่วนนะครับตรงนี้ก็
ครับ
ก็จะมีแยกเป็นสองสองอันหลักๆก็คือตัวข้าวเต็มเมล็ดแล้วก็ต้นข้าวตัวนี้นะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นข้าวเม็ดเม็ดใหญ่กว่าเม็ดนี้นะ
ที่เราไปทานก็คือส่วนจะอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับครับ
อย่างนี้ครับอาจารย์ครับ
อันนี้อาจจะเป็นหักปลายข้าวครับหักบ้างนิดหน่อยนะครับ
ปลายข้าวนี่เราไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างครับ
ปลายข้าวก็ส่วนใหญ่ก็เอาไปทำไปเลี้ยงเลี้ยงไก่ก็ได้ให้ไก่กินนะครับ
เลี้ยงไก่ อ๋อไก่
หรืออาจจะไปทำเป็นลักษณะของโจ๊กข้าวต้มอะไรเงี้ย
อ๋อ ให้อาจารย์พูดถึงการเปรียบเทียบการทำงานและการระหว่างตรงนี้ที่อาจารย์ศักดาบอกช่วงที่แล้วว่าเรารวม ขั้นตอนแต่ละขั้นตอน เพราะว่าอย่างโรงโรงสีใหญ่เนี่ยเขาจะแยกขั้นตอนชัดเจน ทีนี้ความแตกต่างให้อาจารย์เปรียบเทียบให้เห็นภาพนิดหนึ่งครับ
ถ้าเปรียบเทียบการทำงานแล้วเนี่ยปริมาณของเครื่องของเราเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเป็นเครื่องสีข้าวชุมชนนะครับ
อืม
ความสามารถในการทำงานก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลข้าวเปลือกต่อชั่วโมง
ครับ
นะครับหนึ่งร้อยกิโลข้าวเปลือกต่อชั่วโมงนะครับถ้าเราลองคิดดูแล้วนะครับหนึ่งร้อยกิโลข้าวเปลือกต่อชั่วโมงเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยนะครับมีสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับเราก็สามารถสีข้าวเปลือกนะครับสีข้าวเปลือกได้ประมาณ
ครับ
สามแสนหกหมื่นห้าพัน กิโลกรัมข้าวเปลือกนะครับซึ่ง
สามแสนหกหมื่นห้าพันนี่ประมาณกี่ เขาเรียกเป็นเกวียนใช่ไหมครับข้าว
ครับก็เป็นเกวียนนะครับแต่ถ้าถ้าลองเปรียบเทียบแล้วพูดถึงในเชิงปริมาณแล้วก็สามารถที่จะเอาเครื่องสีข้าวตัวเนี้ย นะครับภายในหนึ่งปีเนี่ยสามารถที่จะรองรับ คนอาชาวนานะครับครอบครัวชาวนาเนี่ยนะครับได้ถึงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองครอบครัวนะครับ อันนี้คือคือปริมาณที่สามารถทำได้ครับก็หนึ่งชุมชนก็เพียงพอนะครับพอการใช้งาน
อืม เพราะเราจะเน้นไปที่ชุมชน แต่ถ้าเป็นในภาคอุตสาหกรรมเขาอาจจะไปเข้าโรงสีขนาดใหญ่
ครับผม ครับ
อันนั้นก็ว่ากันไป
ปกติแล้วเนี่ยเกษตรกรที่เอาข้าวเปลือกนะครับถ้าเกษตรกรเนี่ยมีข้าวเปลือกเอาข้าวเปลือกไปขายให้กับโรงสีนะครับพอไปโรงสีเกษตรกรที่เอาข้าวเปลือกไปเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเขาได้ข้าวของเขากลับมาหรือเปล่าเกษตรกรมาใช้เครื่องนี้ก็หมายความว่าเขาก็เห็นข้าวเปลือกของเขาอยู่ตรงนี้เลยสิ่งที่ได้ออกมาก็คือข้าวของเขาเองได้ออกมาทั้งแกบทั้งลำทั้งปลายข้าวเกษตรกรก็ได้มาเป็นของตัวเองนะครับโดยที่โรงสีเนี่ยปกติแล้ว
อ๋อ ใช่ใช่
แกบลำก็ไปกับโรงสีหมดนะครับก็ได้ข้าวสารออกมา
ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าเขาตั้งแต่ขั้นตอนกระบวนการในการตั้งแต่ปลูกข้าวมาจนถึงสีข้าวเขาก็ได้เห็น แล้วก็
ใช่
เห็นว่าข้าวนี่คือข้าวของเขาจริงๆ แล้วเขาก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ทั้งแกลบทั้งรำแล้วก็ไปรับประทานหรือว่าไปขายอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อาจารย์ครับอย่างหัวใจสำคัญ ตรงนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญไหมครับ การขัดขาวใช่ไหมครับ
ครับทั้งหมดเนี่ยมันมีความต่อเนื่องกันทั้งหมดถ้าตัวใดตัวหนึ่งนะครับทำงานเร็วเกินไปไม่ต่อเนื่องกันมันก็จะส่งผลกับอีกตัวหนึ่งนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือความต่อเนื่องของการทำงานทุกอย่างต้องมีการ
ครับ
ไหลเข้าไหลออกที่เท่ากันของระบบนะครับแต่พูดถึงถ้าสำคัญในเรื่องของการการทำให้ข้าวออกมามีคุณภาพดีก็อยู่ที่ตัวขัดขาวตัวนี้นะครับ
ครับ ตัวนี้ขัดขาว
ตัวนี้เป็นตัวห้องขัดนะครับเป็นตัวห้องขัดความสำคัญก็คือเราต้องรู้ว่านะครับเราจะ ปรับลูกตุ้มเนี่ยให้มันหนักมากน้อยขนาดไหน
อย่างที่อาจารย์บอกอย่างนี้เราเอาลูกตุ้มออกไปแล้ว
ครับถ้าปรับหนักมากข้าวก็จะถูกขัดมากใช่ครับ
ลูกตุ้มก็คือตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้คือเราต้องการเป็นข้าวกล้อง
อ่า
เราก็เลยเอาลูกตุ้มออก
ใช่ครับ ครับ
ครับ
ถ้าเราปรับมากเนี่ยสมมติว่าผมเอาผมใส่ลูกตุ้มไปแล้วผมปรับให้มันหนักสุดสิ่งที่ได้มาข้าวมันก็จะขาวขึ้นแต่ก็อาจจะมีข้าวหักออกมา
ครับ
ตามหักมามากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ แล้วก็ได้เห็นหลักการทำงานแล้วก็หน้าตาของเจ้าเครื่องสีข้าวแบบชุมชน เพื่อเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ คุณผู้ชมโดยเฉพาะเกษตรกรที่สนใจถ้าจะเอานำไปใช้ในชุมชนนะฮะแล้วก็อยากจะมาเรียนรู้ก็ติดต่อมาได้นะครับตามที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรที่ขึ้นให้ตามหน้าจอขณะนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจทำเอง แล้วก็สีเอง แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์เอง น่าภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ปิยพงษ์วงศรีราชนะครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ